ทำไมหลายคนถึงมาจากทั่วทุกสารทิศเอารองเท้ามาต่อคิวมากันตั้งแต่ตีห้าเพื่อจะได้ดูดวงกับอาจารย์แห้วหมอดูเทวดาแห่งศาลเจ้าพ่อนาคราชจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เดือนหนึ่งจะเปิดให้ดูฟรีไม่กี่วันตามลิขิตสวรรค์ หนุ่มอนุวัตขอบุกไปพิสูจน์เสียงล่ำลือวันนี้มีทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติทันทีที่เดินทางเข้าไปคนที่มาดูบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
แม่นเหรอฮะแม่นเหรอครับ
มากถึงมากเกิน
มากถึงมากเกินหมายความว่า
secret บางอย่าง
secret บางอย่างด้วย
มีไฟเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแกมีไฟตรงนี้อยู่เกาหลีบ้านสี่แยกตรงไปเจอสองแยกเลี้ยวขวาหน่อยนึงห้องนอนอยู่ซ้ายมืออะที่เกาหลีแก เออ
ทำไมเขาเรียกฉายาอาจารย์ไว้ครับหมอดูเทวดา
เขาคงให้เองมั้งลูกศิษย์อะ
ใครเป็นคนให้อะครับ
อาจารย์นี่บอกไม่รู้อาจารย์ก็จำไม่ได้มาเรียกกันทั่วไปหมดแล้ว
ไม่ได้ดูได้ทุกวัน
อืมไม่ใช่ไม่ดูทุกวันก็เขาต้องส่งเวลามาว่ายังไง
ใครเป็นคนส่ง
ต้องสวรรค์เลย
อาจารย์สื่อสารได้
อาจารย์บอกแล้วไม่ได้สื่อสารได้อาจารย์อาจจะมีเซนส์เก่า
อ๋อ
นะอย่าไปพูดงั้นเดี๋ยวก็หาว่าอาจารย์แห้วโอ้โหเก่งจังนะนะ
เอาละสิครับผมชักสงสัยขอพิสูจน์ความแม่นโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวให้ทีมงานของผมทดลองก่อน
เนี่ยมารุตเนี่ยดีมากมารุตยังไงก็ได้หาจากสูตรนะลูก หนูเด็กวัดนะ เด็กวัดนะเนี่ย สมัยก่อนนี่อยากได้กล้องมากในชีวิตนะตั้งใจเก็บเงินเลย
ทีมงานอึ้งไปนิดหน่อยเพราะเป็นข้อมูลลับส่วนตัวมากๆแล้วผมล่ะครับ
อ๋อตกลงข่าวนี้หรือข่าวนี้
คราวนี้มีตรงนี้จ้ะลูก
อ๋อแล้วข่าวนี้อะฮะ
เนาะ อันนี้ตรงนี้เลย
อ๋อข่าวนี้ตรงนี้
นะ
อ่าข่าวนี้ตรงนี้อ่า
ช่วยเลยป่ะ เอออนุวัฒน์นี่เป็นคนมีเซนส์นะเนี่ยสามารถเหมือนเรารู้ล่วงหน้าฝันล่วงหน้าอะไรกันไม่รู้เฮ้ยอาจารย์ตรงนี้หนูเคยมาแล้วตรงเนี้ย
อ๋อ ฝันแต่เคยจำไม่ได้จำไม่ค่อยได้
แต่มันเหมือนว่าพอไปอยู่ตรงในเหตุการณ์เนี้ยมันเหมือนนี่มันเหมือน
อ๋อเดจาวู
ใช่มันเหมือนเราเห็นมาแล้วนะอันนี้พูดกันตรงๆก่อนนะโชคตลอดแต่เขาไม่ได้เราถูก
อ่าไม่เป็นไรครับ
คือคือคือแจกไปใช่ใช่ถ้าสังเกตอะหนูได้เอ๊ะคนนี้สายจามมีหกแน่มีจริงๆหกจริงๆนะ
ก็ให้คนอื่นถูกได้ อ่า
ข้อมูลลับมากๆนะครับอาจารย์แห้วบอกว่าดูมาตั้งแต่เจ็ดขวบจากการสัมผัสหรือว่าเซนส์ไม่ได้ดูได้ทุกวันนะครับวิธีการดูบางคนแค่เอ่ยทักบางคนดูจากเส้นลายมือวิธีการบอกไม่ได้เหมือนกัน มีทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติที่เชื่อเรื่องนี้ความแม่นไม่แม่นขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับเพราะว่าบางคนบอกว่าแม่นบางคนบอกว่าเฉยๆบางคนบอกว่าไม่เชื่อก็มีส่วนผมดูหลายเรื่องดูยาวทีเดียวนะครับแต่บอกไม่ได้ว่าดูอะไรบ้าง การดูส่วนใหญ่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ อาจารย์แห้วดูให้ฟรีตามวันเวลาที่กำหนด แต่ถ้าจะมีการให้ก็แล้วแต่จิตศรัทธา เพราะว่าเงินส่วนใหญ่นำไปสร้างสาธารณกุศลและก็โรงพยาบาล เรื่องนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะผมเองก็บอกไม่ได้ว่าแม่นหรือไม่แม่น คุณผู้ชมต้องมาพิสูจน์เองครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้